สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ ไผ่ตงดำเขาค้อลำดำนะคะ ชุดนี้ทางสวนได้มาจากคุณจริยานะคะ นำมาปลูกไว้ที่สวน แยกจาก ทางด้านหลังนะคะ มาปลูก ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นมาอีกนะคะ ให้น้ำทั่วถึง ตัวนี้แทงหน่อแล้วก็ได้ต้นใหม่ลำใหม่นะคะ ถือว่าสวยเลย ตัวนี้ก็ ลำต้นของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำค่ะ ตัวนี้เป็นหน่อใหม่ของปีนี้เลยนะคะ สังเกตว่า ลำของเขาจะเริ่มมีสีเขียวเข้มแล้วก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำ ทางสวนก็มาตอนกิ่งนะคะ รากเขาเริ่มมาแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอนกิ่ง รากมาเร็วนะคะ ตัวนี้ ขนาดของ กิ่งตอนก็กำลังพอเหมาะพอดี เป็นไผ่ที่ลำต้นตรงนะคะ ใช้ลำลำใหญ่ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ก็สอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ หรือสามารถแอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ